แชมป์ยอดขายสมาร์ทโฟนโลกมีการเปลี่ยนอันดับเกิดขึ้นครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแชมป์ขายอันดับหนึ่งของโลกนี้คือ Xiaomi โอ้โหคุณผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับอันดับแรกแสดงความยินดีกับทาง Xiaomi ก่อนเลยนะครับสุดยอดมากๆนะครับ Xiaomi เนี่ยไม่เคยขึ้นเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มี Market Share นะครับ Market Share นี่หมายถึงว่าทาง Counterpoint เนี่ยนะครับที่เป็นบริษัทที่รวบรวมสถิตินี้นะฮะเขาเป็นคนที่รวบรวมสถิติยอดการจัดจำหน่ายก็คือส่งออกมาขายในท้องตลาด นะฮะใครมีสัดส่วนออกมาเยอะที่สุดก็จะได้เป็นอันดับหนึ่งซึ่งในอันดับ1อันดับ2ของโลกที่ผ่านมาตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบไม่เปลี่ยนเลยครับ Samsung Apple สลับกันไปสลับกันมานี่แหละต้นปีก็เป็น Samsung สลับกันไปพอปลายปีเข้าเดือนกันยา Apple ก็แหลมขึ้นมานิดนึงนะตกปีหลังปีใหม่ Apple ก็ร่วงลงไป Samsung ก็ขึ้นมานะครับอันดับ3นี่สิ มีหลายแบรนด์มากๆก่อนหน้านี้ก็มีอย่างหัวเว่ยหัวเว่ยก็เคยทะยานขึ้นไปถึงอันดับ3 Oppo ก็เคยทะยานขึ้นมาอันดับ3ช่วงระยะเวลาหนึ่ง Oppo นี่เคยขายดีที่สุดในประเทศไทยด้วย นะฮะเมื่อสักประมาณปีที่แล้วนะครับก็ผัดกันขึ้นผัดกันลงนะครับ Oppo Vivo นะแล้วก็ Xiaomi 3 แบรนด์นี้ผัดกันขึ้นผัดกันลงอันดับ3เป็นการช่วงชิงอันดับ3ที่สนุกมากๆแต่ใครจะไปคิด ว่าพิษโควิดเนี่ยทำให้แชมป์สามารถร่วงลงมาแล้วเปลี่ยนแชมป์คนใหม่ขึ้นมาได้ นี่คือครั้งแรกของ Xiaomi เลยนะครับที่สามารถทะยานขึ้นไปเป็นแบรนด์ที่มี Market Share อันดับหนึ่งของโลกได้ในวงการมือถือเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับนั่นก็คือสิ้นสุดไตรมาสที่2 quarter ที่2ของปี 2021 ผมให้ดูกราฟ อันนี้กราฟนี้จะแสดงผลตั้งแต่มกราคมปี 2015 เราจะเห็นว่าหัวกราฟด้านซ้ายสุด Samsung เนี่ยถือเป็นอันดับหนึ่งในปี 2015 มี Market Share อยู่ 21.9% ในขณะที่ Apple เป็นอันดับ 2 มี Market Share อยู่ 14.2% Xiaomi เข้ามาในตลาดในช่วงนั้น แล้วมายึดหัวหาดนะครับไต่ตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งอยู่ในอันดับ 3 ของโลกได้ด้วย Market Share เพียงแค่ 5.2% เท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2015 หลังจากนั้นดูกราฟต่อครับ Samsung ก็ปักขึ้นปักลงแต่รักษาแนวนะรักษาแนวระนาบของตัวเองไว้ก็คือยังเป็นที่ 1 บ้างนะครับมี Apple สอดขึ้นมานะ Apple นี่จะเป็นแชมป์แต่เป็นไม่นานนะฮะขึ้นอันดับหนึ่งได้แวบเดียวอ่ะประมาณเดือน 2 เดือนแล้วก็ร่วงลงไปขึ้นอันดับหนึ่งได้อีกแวบหนึ่งแล้วก็ร่วงลงไปสลับกับ Samsung ฮะ Samsung หย่อนเมื่อไหร่ Apple จะสวนขึ้นมา กราฟสีน้ำเงินกับสีดำจะเห็นเป็นแบบนี้ตลอดช่วงหลังๆ Apple เหมือนดันไม่ค่อยขึ้นนะ ช่วงสักประมาณปี 2018 ไปเนี่ย 18 19 20 เนี่ยดันไม่ขึ้นครับซัมซุงเลยเป็นแชมป์ยาวเลย แล้วก็มาช่วงปี 2019 มาถึง 2020 เนี่ย Apple นี่ร่วงเลยร่วงดิ่งลงมาเลยนะฮะโดน Xiaomi แซงไป step หนึ่งแล้วเดือนสิงหาคม 2020 Xiaomi แซงขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้เว็บหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็น่าจะเป็นข่าวลงกันไปทั่วโลกแล้วฮือฮากันไปแล้วนะครับว่าสามารถขึ้นมายืนอันดับ 2 ได้แล้วหลังจากนั้น iPhone ก็มาใช่ไหมเดือนกันยาปี 2020 มาช้ามาเดือนตุลานะฮะหลังจากนั้นก็ดิ่งลงไปจนสุดปุ๊บ Apple ก็ดีดตัวเองขึ้นมาด้วยรวดเร็วด้วยพลังของ iPhone 12 พุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยพุ่งพูดโอ้โหแซง Xiaomi แซง Samsung ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเลย เป็นอันดับหนึ่งอยู่ได้แค่ประมาณ 2 เดือนครับตุลาพฤศจิเลยคริสต์มาสไปปั๊บเข้าเดือน December เข้าเดือนธันวาคมปี 2020 จะก้าวเข้าสู่ปี 2021 Apple ร่วงยาวเลยครับ ร่วงมาตลอดจนถึงกลางปีในขณะที่ Xiaomi เหมือนแบบว่าเป็นนักวิ่งม้าตีนปลาย วิ่งมาราธอนเก็บ pace ของตัวเองไว้นะกินน้ำน้อยๆแล้วก็ควบคุมลมหายใจรักษาความเร็วสม่ำเสมอแต่คือไม่ตกแต่ว่าแล้วพอมาช่วงท้ายนะหลักกิโลท้ายๆเริ่ม sprint ตัวเองขึ้นมานะฮะเราจะสังเกตว่าปลายปี 2019 เนี่ยนะฮะ Xiaomi sprint ตัวเองขึ้นมาเยอะมากนะครับช่วงโควิดเนี่ย sprint ตัวเองขึ้นมาเลยปั๊บปั๊บประกอบกับอะไรรู้ไหม ทั่วโลกเริ่มมีปัญหาการผลิต chipset ขาดแคลนคนที่ประสบปัญหานี้คนแรกคือซัมซุงครับแล้วตอนนี้ Apple ก็กำลังประสบปัญหา Apple เนี่ย iPhone ขายไม่ดีไม่เป็นไรนะ iPad ขายดีมากแต่ไม่มีของขาย <laughs> ผลิตไม่ได้ไม่มีชิปนะโรงงานผลิตชิปผลิตไม่ได้แต่ Xiaomi ไม่ได้ผลิตชิปเอง มีของขายเพราะว่าไปจองคนอื่นไว้น่าจะทำการบ้านมาดีมากอันนี้สุดยอด sprint ตัวเองครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับตลอดทั้งปีเลย sprint ขึ้นขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง quarter ที่ 2 เดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมาครับพุ่งทะลุซัมซุงขึ้นมาได้ครับซัมซุงร่วงลงมา 15.7% Xiaomi ทะลุขึ้นมา 17.1% ยืนอันดับหนึ่งโอ้โหสุดยอดดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยจริงๆนะฮะการแข่งขันมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องมีผลัดกันขึ้นผลัดกันลงวงการนี้มันถึงจะคึกคักแล้วก็สนุกสนานนะครับดีใจกับ Xiaomi ด้วยนะครับเขาบอกว่านี่คือผลแห่งความพยายามนะฮะ Xiaomi บอกว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างโลกที่เหลือเดี๋ยว Xiaomi เป็นคนสร้างเอง <laughs> มีทุกอย่างให้คุณซื้อนะฮะอยากได้อะไรบอกมีหมดทุกอย่างมียี่ห้อ Xiaomi หมดนะฮะก็ถือว่าดีใจกับเขาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้ Xiaomi จะรักษาตำแหน่งของตัวเองนะฮะเรายังคงอยู่ในสภาวะที่ประสบปัญหาชิปเซ็ตขาดแคลนอยู่นะครับวันที่ 11 ที่ผ่านมา Samsung เปิดตัว C4 อันนี้ก็เป็นรุ่นจอพับมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำยอดได้เยอะมากไม่รู้ว่าจะกระเตื้องขึ้นได้ไหมนะฮะจริงๆ Samsung เขาต้องปล่อยรุ่นหลักๆที่เป็นแบบว่ารุ่นกลางๆที่แบบว่าเป็นกระแสหลักของเขานะครับถึงจะขายได้ดีนะครับแล้วก็รอดูว่า Apple ที่ร่วงลงไปอันดับ 3 แล้วตอนนี้ Apple กลายเป็นอันดับ 3 แล้วนะหลังจากเป็นอันดับ 2 มาหลายปีมากเกือบ 10 ปี Apple ต้องทำการบ้านแล้ว ว่าเราจะทำยังไงให้กลับขึ้นมาได้อีกนะครับจะต้องรอเดือนกันยาหรือเปล่าเปิดตัว iPhone 13 เลข 13 จะเป็นทีเด็ดจะพา Apple ขึ้นมาจากหน้าผาหรือจะตกลงไปในเหวลึกกว่าเดิม รอดูกันครับ
ล้ำหน้าโชว์